แล้วหน้าตานวันใจนั่นแหละไก่ที่ตรงแต่แดดมันอ่อนที่ย้อนลง
ย้อนลง
แล้วมันตรงที่ลังกา
แล้วแดดฮ้อนย้อนลงแล้วตรงหลังคาแล้วแดดมันฮ้อนย้อนลงตรงที่หลังคา
เอาที่นั่นจะบดแล้วใครมันว่ารู้เรื่อง
แล้วพอรู้เรื่อง
แต่เรามาตั้งให้เป็นเมืองเอาเติดปีหน้า
เป็นเมือง เรามาตั้งเป็นเมืองแล้วกันเสียดีวะแล้วเรามาตั้งให้เป็นเมืองกันเสียดีวะ
แล้วหยิบเงาโมนำบุญปานีนะนอง ประกันเดียวประกัน นิบนอาจารย์ ขึ้นจุดเตียนใจที่บนป่าไร่นะครับนากาปนาตานานิบนเลยครับ ที่นี่ใกล้แต่อยู่หน้าตาพลานไม่ทราบว่าเตียนใจ ยังยังใกล้ไปจุดได้มั้ง เตียนใจที่หน้าตาพลานนั้น นะครับอ่าใกล้ก็ได้นะครับไปช่วยจุดที่หน้าตาพลานเตียนใจเล่มใหญ่นะครับนะ ที่นี่ให้อาจารย์ได้ขึ้นจุดที่บนพลานนะครับที่นี่เราอาจจะตั้งบ้านตั้งเมือง เสร็จแล้วหลังจากนั้นได้จับบททิพร่องเหลืองนะครับอ่าก่อนเล่นบททิพร่องจับกรององค์เงินตักเหลืองก่อนนะครับปราศีรุต้นนางโดรา งอแล้วว่าโอ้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  แล้วในตอนนี้เราเรื่องเอ้ยเบื้องบันตาล่วงเอ้ย แล้วจะเล่าเรื่องเบื้องบันนั้นและจัลปลาต้มแหลกไม่มีตานิลติลนิคม ไม่มีบรมกษัตริย์กัตติยา แล้วเมื่อกล่าวขังก่อนตั้งนะพุทธกับประมาณนับมานี้โอปอเออหมื่นปีว่า แล้วครูผู้เต้าได้ดาวกันจัลจำมาแล้วเรื่องโบราณโบราณ อาจารย์เออคำโบราณ แล้วสมัยก่อนคนเราก็ว่านุ่งแต่ใบไม้แต่เงาป่าใหญ่มาพิงพัก โอยาเดอเป็นหลักฐาน แล้วโลกานาถขังพระศาสดาจารย์มันยังไม่ผ่านสมบัติ ขัตติยาแล้วเราเรื่องเอ้ยเบื้องบัน โอปอเออเมื่อวันหลังนะปอนะ แล้วเล่าเรื่องหน้าเบื้องบันเมื่อวันหลังเมื่อข่าวครั้งยังวางศาสนา แล้วได้สืบทอดพิธีการดาโดราการพอคุณศรัทธามาทำการวันนี้งานพิธี แล้วได้ตกทอดนามาตึงถึงลูกหลานพิธีการทั้งมวลรู้ตัวที แล้วการวิญญาณตาพรานบุญพรานบุญเออมาช่วยนุ่นพิธีแล้วต่อแต่นี้ต้นตั้งเมือง แล้วคนจับเรื่องนางโนรา แล้วหยิบเงาโม ดามบนมาแล้วอย่าเด้อ มาโมนำมนแล้วก็มาวงใต้ดิน
โมนำมนมาวนสายสิ้น
แล้วเราจะตั้งเป็นดินแล้วพอตั้งเป็นขวา
แล้วจะตั้งแผ่นดินแล้วตั้งแผ่นฟ้าแล้วลูกจะตั้งแผ่นดิน ตั้งแผ่นฟ้า
นี่พอตั้งเป็นดินไว้ดาวโลกมากมา
เท้าลูกมากบา
แล้วพอตั้งเป็นขวาไว้โตเย้ยแล้วตอนนี้เท้าใบบ
แผ่นขวาโตเย้ยไว้เท้าเบยบนตั้งแผ่นขวาไว้โตเย้ย
น
เท้าเบยบน
แล้วพอตั้งไม่ดินพอตั้งไม่เสร็จ
แล้วตั้งไม่เสร็จ
ตั้งหมายว่ายาขาจุเม็ดโลดยาเข็ดมน
ยาขาชุมเอ็ดแล้วยาแคดมอนแล้วตั้งยาขาชุมเอ็ดเนยยาแคดมอน
แล้วพอหน้าตั้งโลกนั้นแรงเอาไว้ก่อน
แล้วตั้งเอาไว้ก่อน
แล้วก็ดึงตั้งดวงอาทิตย์ พอดวงพระจันทร์
ตั้งดวงอาทิตย์แล้วดวงพระจันทร์พอตั้งดวงอาทิตย์ แล้วดวงพระจันทร์
นี่พระจันทร์รักษาตอนกลางคืน
รักษาตอนกลางคืน
แต่พระอาทิตย์นางามชื่นรักษาในกลางวัน
พระอาทิตย์งามชื่นรักษากลางวันแล้วพระอาทิตย์งามชื่นรักษาในกลางวัน สว่างชันทั่วโลกและชาโลกาแล้วสว่างชันทั่วโลก ชาโลกา
แล้วพอตั้งไม่สิ้นบอกก็ตั้งไม่สุด ตั้งโบเราชาวมนุษย์ไว้ในใต้ลา
ตั้งชาวมนุษย์ไว้ในใต้ล่าแล้วตั้งเราชาวมนุษย์ ไว้ในใต้ล่า
แล้วพอได้ตั้งอีกคนพอได้ตั้งชายคน แล้ววานปืดสืบปนต่อกันมา
วานพืชสืบพ้นแล้วต่อกันมาแล้ววานพืชสืบพ้น ต่อกันมา
พอได้มาจบบัวพอหน้าได้จบควายแล้วจบไปตั้งหลายพอไปตั้งหน้า
ชอบไปทางไรนะไปทางหน้าพอชอบไปทางไร ไปทางหน้า
รถพอตั้งคนเจ็บพอได้ตั้งคนกายพอได้ตั้งตั้งคนบายพอตั้ง เจ้าเทแล้วพอได้ตั้งกันนางเองเอาไว้ไหวเป็นเจ้านา
นางเอวายแล้วเป็นเจ้านาแล้วนางเอแล้ววาย เป็นเจ้านา
แล้วก้าวถึงดาวงาติดพระผู้ทนงามเอ้ยงามเอ้ย ตอนนี้งาติดนาปอนาผู้ตนได้สร้างเมืองอุดรปัญจากาปัญจา
สร้างเมืองอุดรแล้วอุดรปัญจาว่าสร้างเมืองนะน้องนะอุดรปัญจากเอ้ยปัญจาแล้วอุดรปัญจา
แม่ดูบ้านเมืองของพระองค์นี่บ้านเมืองของพระองค์มันกว้างยาวงาร้อยพันวากลางเออพันวา
ยาวได้อร่อยเนี่ยอร่อยพันว่ายาวได้นะน้องนะอร่อยพันว่าเคยพันว่า อร่อยพันว่า
แล้วแลดูกลางเมืองปะพาลามันยังมีเจ้าก็แต่ตอนนั้นปะปะเปวกลางเออปะเปว
นี่แต่ต้นก็แต่ต้นปับเพลว่ายังมีนะน้องนะแต่ต้นปับเพลก็เอ้ยปับเพลแต่ต้นปับเพล
รถปลาตรงที่ปราม
ชีพราม
เข้ามาอวยปลาผลเจ้าเจ้ากลางเออเจ้าเจ้า
อ๋อไว้พระพรนะพระพรเจ้าเจ้าว่ามาอ้วนนะน้องนะพระพรแล้วเจ้าเจ้าก็เจ้าเจ้าอ้วนพระพรเจ้าเจ้า
ตั้งงางร้านไหวเป็นเต้ว
วายเป็นเต้ว
ตั้งอยู่ที่ในเมืองปะปะลากลางเออปะลา
ตั้งที่ในเมืองก็ในเมืองพาราว่าตั้งที่นะน้องนะในเมืองพาราเคยพารา ในเมืองพารา
แล้วตั้งอยู่ที่กลางเมืองงามเอ้ยงามเอ้ย โง่แล้วว่าโง่ แล้วหลังจากนี้นำนิยายตะนองขึ้นตะวายาต